ทุกคนชอบบอกฉันว่าการไป London คือการเริ่มต้นใหม่ แต่มันไม่ใช่อย่างที่คิดเลย
แล้วเธอมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ก็แม่ฉันแต่งงานกับผู้ชายอังกฤษคนหนึ่ง
หวังว่าลูกจะเจอนิกที่งานกาล่าคืนนี้นะ
คนที่ไม่รู้จักกันแต่ต้องมาอยู่ด้วยกัน
แม่ว่าลูกต้องชอบแน่
ไง
มีแค่เธอกับฉันไม่จำเป็นต้องเปิดตัวเวอร์วังแล้ว <laughs>
เห็นยังไงก็เรียกอย่างนั้นนายมันไอ้ลูกเทวดาของป้าป๋า
ฉันไม่จำเป็นต้องทำอะไรเอาใจเธอ
นายปล่อยให้ฉันเดินข้างถนนกลางเมืองที่ฉันไม่รู้จักงั้นเหรอ
แล้วฉันทิ้งเธอเอาไว้ที่ข้างทาง
แล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกเกลียดขี้หน้ากันเข้าไส้ให้นิก
โอ้โอ้
นิกทั้งแข่งรถ และชกต่อยเหรอ ตามสไตล์แบดบอยสินะ
ใครย้ายมาอยู่บ้านฉันวะเนี่ย
นิกเธอเป็นอะไรของเธออะ
ฉันต้องทำตัวให้ห่างจากปัญหา
ฉันเป็นตัวปัญหาแล้วสิ
นี่เธอทำบ้าอะไรกับฉันเนี่ย